สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยกับดิฉันอรณิตเพชรวงศ์สิริในช่วงเวลานี้นะคะ 17:35 น.โดยประมาณค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลภาพนะคะที่วิทยากรของเราจะถ่ายทอดออกมาด้วยเทคนิคสีน้ำให้ได้ชมกันในวันนี้นะคะ โดยอาจารย์ไพบูลย์ ธรรมเรืองฤทธิ์ค่ะอาจารย์ไพบูลย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะภาพที่เอามาใช้ในวันนี้เนี่ยดูมืดๆไม่ค่อยสดใสเลย แล้วจะถ่ายทอดออกมาด้วยสีน้ำยังไงคะเนี่ย
ครับ ก็จะตัดทอนในส่วนที่เป็นน้ำหนักเข้มกลางอ่อนนะครับให้เกิดความนุ่มนวลในภาพด้วย โดยผ่านเทคนิคของสีน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วจะมีการเพิ่มสีเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยไหมคะ
ครับ ก็จะมีเพิ่มสีสันให้ดูสดใสด้วย แล้วก็ตัดทอนรายละเอียดต่างๆ
อาจารย์ไพบูลย์ใช้ดินสอวาดภาพตามแบบโดยเน้นน้ำหนักเส้นให้หนักที่วัตถุระยะหน้าแล้วผ่อนให้จางลงตรงวัตถุระยะหลังและตัดทอนรายละเอียดให้เหลือเพียงองค์ประกอบของตลาดที่ประกอบด้วยร้านค้า
จะเน้นถึงระยะด้วยนะครับ ระยะข้างหน้าก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เนื้อหาเกี่ยวกับตลาดนะฮะ มีพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับ จุดเด่นก็จะเน้นที่ระยะข้างหน้าด้วย ระยะกลางระยะไกลนะครับ เป็นมุมด้านขวามือนี้จะเป็น perspective ลึกเข้าไปนะครับ รวมถึง background ที่อยู่ด้านหลัง ก็จะเห็นเป็นลักษณะทัศนียภาพที่เป็นภูเขานะครับ
เมื่อร่างภาพเสร็จอาจารย์ไพบูลย์ใช้พู่กันกลมระบายสีม่วงเข้มและน้ำเงินเข้มด้วยวิธีเปียกบนเปียกเพื่อลงน้ำหนักเงาของวัตถุในภาพก่อน แล้วเปลี่ยนไปใช้พู่กันขนาดเล็กระบายลงน้ำหนักเงาในส่วนเล็กๆเช่นเสาบ้านขอบหลังคาพร้อมเปิดเนื้อกระดาษไว้เป็นพื้นที่แสง
วิธีการของผมก็จะ ลงน้ำหนักที่เข้มที่สุด แล้วก็น้ำหนักกลาง แล้วก็รวมถึง จุดที่เป็นแสงสว่าง มากที่สุดก็ปล่อยเป็นเนื้อกระดาษให้เป็นแสงนะครับ
อาจารย์ไพบูลย์ใช้พู่กันจีนระบายร่มผ้าใบที่ฝั่งซ้ายก่อนแต้มสีสดใสอย่างสีส้มสีเขียวและสีเหลืองให้เป็นสีสันของผักผลไม้ในระยะหน้าพร้อมกับระบายเสื้อผ้าของผู้คนในระยะหลังโดยใช้สีเจือจางเพื่อผลักระยะของวัตถุด้วยเนื้อสีที่อ่อนลงแล้วแต่งแต้มสีบ้านเรือนด้วยสีเข้มแบบเปียกบนแห้งเล็กน้อย
ในส่วนของรายละเอียดนะครับก็จะแทนค่าด้วยในเรื่องของสีนะครับในเรื่องของสีแล้วก็ ป้ายมั่งจุดมั่งอะไรพวกนี้ครับจะไม่เน้นถึงลักษณะรายละเอียดต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเส้นนะครับเส้นสายต่างๆไม่ว่าจะเป็น ร่มแล้วก็ ไม้พวกสังกะสีพวก ที่วางของอะไรพวกนี้ครับมันประกอบไปด้วยเส้นที่หลากหลายนะครับเส้นตั้งเส้นเฉียงเส้นนอน รวมถึงเส้นโค้งด้วยครับ
อาจารย์ไพบูลย์ใช้สีสันที่สดใส ระบายสีพื้นล่างแบบเปียกบนเปียก เพื่อให้บรรยากาศดูน่าสนใจมากขึ้น จากนั้นแต้มสีเขียวหลายเฉดทับซ้อนกันเพื่อตกแต่งทิวทัศน์ระยะหลัง สำหรับท้องฟ้า อาจารย์ไพบูลย์ใช้แปรงลูบน้ำบนกระดาษ แล้วระบายด้วยสีฟ้าแบบเปียกบนเปียก โดยเว้นพื้นขาวไว้บางส่วน เพื่อสร้างบรรยากาศของท้องฟ้าที่สดใสในช่วงกลางวัน
หลังจากที่เราเน้นระยะข้างหน้านะครับด้วยน้ำหนักของสีต่างๆข้างหลังเราก็ ผสมปริมาณของน้ำให้เยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างให้โปร่งใส นะครับแล้วก็ผลักระยะให้เป็นลักษณะของ กลุ่มของก้อนเมฆแล้วก็ฟ้าที่มีความใสนะครับในช่วงเวลากลางวันนะครับ
เมื่อสีแห้ง อาจารย์ไพบูลย์แต้มสีเข้ม เพิ่มน้ำหนักเงาของภูเขา พุ่มไม้ และองค์ประกอบในระยะกลางอีกเล็กน้อย เพื่อปรับความสมดุลของน้ำหนักสีในภาพโดยรวม ก็ถ่ายทอดออกมาเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยข้าวของมากมายนะคะ แต่อาจารย์ไพบูลย์คะ พู่กันหรือว่าเฉดโทนสีต่างๆที่อาจารย์ให้จะมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่ทำไมถ่ายทอดออกมาแล้วดูเป็นตลาดที่มีข้าวของขนาดชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากมาย
ครับก็จะเป็นลักษณะ ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับก็จะ มีการตัดทอนให้เห็นเป็นรูปทรงของน้ำหนักของสีนะครับน้ำหนักของสีน้ำหนักของแสงเงาต่างๆนะครับรวมถึงรูปทรงด้วยนะครับ
ค่ะ การให้น้ำหนักจึงมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าจะทำให้วัตถุที่เราวาดมีขนาดแตกต่างกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ไพบูลย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการลงสีด้วยวิธีเปียกบนแห้ง ควรผสมเนื้อสีให้มีความข้นเล็กน้อย และเมื่อระบายสีพื้นแห้งสนิท จึงระบายให้วัตถุทับซ้อนกันตัดกับพื้นหลังอย่างเด่นชัด เพราะสีที่มีความข้นจะทำให้ได้สีสันที่ชัดเจน และเส้นขอบของวัตถุมีความคมชัด